ต่อไปนะคะ จะเป็นแถวที่11นะคะ พอถักแบบนี้เสร็จแล้วนะคะแถวที่11นะคะเราก็จะ เริ่มด้วย โซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม แล้วก็แทงลง บนหลักนี้นะคะบนโซ่3ด้านล่างนะคะ จากนั้นก็พันหัวเข็มทำพอ1คอบนหลักถัดไป แบบนี้ ต่อไปก็ทำโซ่4 1 2 3 4พันหัวเข็มนะคะ ทีนี้เราจะมารวบพร้อมกัน4ครั้งนะคะ4หลักนะคะ1 2 3 4นี่นะคะ รวบพร้อมกันได้แบบนี้ จากนั้น โซ่5 1 2 3 4 5ได้โซ่5นะคะก็พันหัวเข็ม เราจะรวบพร้อมกัน4หลักตรงนี้นะคะ1 2 3หลักที่4ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ โซ่4 1 2 3 4พันหัวเข็ม แทงลง บนหลัก ทำพอ1คอ ทำบนหลักถัดไป พอ1คอบนหลักถัดไป จากนั้นก็ทำพอ1คอในช่อง นี้นะคะได้ทั้งหมด3นะคะ เราจะมาขั้นด้วยโซ่2 1 2พันหัวเข็มแทงลงในตรงช่องเดิมนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็แทงลงบนหลัก1ครั้ง บนหลักถัดไป1ครั้ง พอได้แบบนี้นะคะก็ โซ่4พันหัวเข็ม คราวนี้จะมารวบ4หลักนี้นะคะ พร้อมกัน นี่นะคะ แถวนี้นะคะลายจะได้แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะคือ1ลายนะคะ ถักแบบนี้นะคะไปจนจบแถวเลยนะคะ เราก็ถักมาจนใกล้จะจบแถวแล้วนะคะ พอถึงตรงนี้นะคะเราก็โซ่สี่ พันหัวเข็มนะคะแล้วก็แทงลง ตรงหลักนี้ ทำพอ1คอ ทำพอ1คออีก1หลักถัดไป จากนั้นก็ทำพอ1คอลงในช่องนี้นะคะ ปิด จบแถวแถวที่11นะคะด้วยการ โซ่1นะคะแล้วก็แทงลงตรงโซ่3ที่เราเริ่ม ทำคอทอนะคะแบบนี้ แถวที่12นะคะ เราจะเริ่มโซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม1ครั้ง จากนั้นก็แทงลงในหลักที่2หลักนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มอีก1ครั้ง ทำพอ1คอนะคะ2ครั้งบนหลักนี้นะคะ1 2แบบนี้นะคะจะได้ทั้งหมด4หลักนะคะ จากนั้นก็ทำโซ่3 1 2 3พอโซ่3นะคะเราจะข้ามช่องนี้นะคะมาลงช่องนี้ ทำคอทอ โซ่3พันหัวเข็มนะคะแล้วก็ เราจะทำพอ1คอ2ครั้งนะคะบนหลักนี้นะคะ1 2จากนั้นก็ทำพอ1คอ หลักถัดไป ทำพอ1คอหลักถัดไป แบบนี้นะคะจะได้ทั้งหมด4พอได้แบบนี้แล้วเราก็ โซ่3ขั้นระหว่างตรงกลางนะคะ1 2 3แล้วก็พอ1คอ2หลักนะคะ1 2หลักสุดท้ายนะคะให้เราทำพอ1คอ2ครั้งนะคะ1 2แบบนี้ โซ่3เว้นนะคะแล้วก็มาลงช่องนี้ทำคอทอ นี่นะคะแถวนี้นะคะลายจะเป็นแบบนี้นะคะ ถักไปจนจบแถวเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ถักมาจนใกล้จะจบแถวแล้วนะคะพอถึงตรงนี้นะคะ เราก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็ แทงลงตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มก่อนนะคะโซ่หนึ่งแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็แทงลงตรงจุดโซ่3ที่เราเริ่มนี้นะคะ ทำทีนะคะก็คือรวบ แบบนี้ พอได้แบบนี้นะคะก็มาเริ่มแถวที่3เลยแถวที่13เลยนะคะ เริ่มด้วยโซ่3ทีนี้เราจะมาทำพอ1คอรวบพร้อมกัน3หลักนะคะ โดยนับโซ่3เริ่มต้นด้วยนะคะเป็นพอ1เป็น1หลักนะคะอันนี้1แล้วก็แทงลงตรงนี้2 3นะคะแล้วเราก็รวบพร้อมกัน แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็โซ่3ทำพอ1คอ ทำพอ1คอไปทั้งหมด3หลักนะคะ1 2 3นะคะ อันนี้หลักที่2หลักที่3พอหลักที่4หลักสุดท้ายนะคะ ให้เราทำพอ1คอ2ครั้งนะคะบนหลักเดียวกัน1 2แบบนี้นะคะจะได้ทั้งหมด5หลักนะคะ จากนั้นก็โซ่3ไม่ใช่โซ่3นะคะโซ่5นะคะตรงนี้นะคะ3แล้วก็4 5พอได้โซ่5นะคะเราก็พันหัวเข็ม แล้วเราก็มาทำพอ1คอนะคะ2ครั้งนะคะในหลักนี้นะคะ1 2จากนั้นก็ทำพอ1คออีก3หลักนะคะ1 2 3จะได้5หลักแบบนี้นะคะ ต่อมาก็ โซ่3 1 2 3พอได้3นะคะเราก็ พันหัวเข็มนะคะแล้วก็ มาแทงลงตรงจุดกึ่งกลางนี้นะคะก็คือระหว่างโซ่3นี้นะคะให้เราแทงลง จุดกึ่งกลางทำพอ1คอรวบพร้อมกัน3ครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ 2 3แบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่3ผ่านหัวเข็ม ทำพอ1คอ3หลักนะคะ1 2 3หลักสุดท้ายนี้นะคะให้เราทำพอ1คอ2ครั้ง1 2นี่นะคะ แถวที่13ลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมีโซ่5ขั้นนะคะโซ่5กั้น แล้วก็พอ1คอ2ครั้งบนหลักเดียวกันแล้วก็พอ1คอ3หลัก ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็พอ1คอรวบพร้อมกัน3ครั้งนะคะโซ่3แล้วก็พอ1คอ3หลัก หลักสุดท้ายพอ1คอ2ครั้งนะคะทำแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ เราก็ถักมาจนจบแถวแล้วนะคะ พอถึงตรงนี้นะคะ เราก็ โซ่3 1 2 3โซ่3แล้วก็มาเลื่อนห่วงติดกับ จุดที่เรา รวบห่วงตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่14นะคะ ขึ้นต้นโซ่3 1 2 3ผ่านหัวเข็ม1ครั้งแทงลงหลักเดิม ทำพอ1ข้อนะคะ พอได้แบบนี้นะคะก็โซ่3 1 2 3ผ่านหัวเข็ม เราจะทำพอ1คอ5หลักนะคะ1 2 3 4 5ได้พอ1คอ5ครั้งแล้วก็โซ่3นะคะ1 2 3แล้วก็คอทอลงตรงนี้ โซ่3ทำพอ1คอ5หลักนะคะ1 2 3 4 5แบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่3 1 2 3ผ่านหัวเข็ม แล้วก็แทงลงตรงจุดกึ่งกลางเลยนะคะทำพอ1คอ2ครั้ง ขั้นด้วย โซ่2นะคะ1 2พันหัวเข็มแล้วก็ทำพอ1คอบนจุดเดิมนะคะอีก2ครั้ง แบบนี้ จากนั้นก็โซ่3 1 2 3ทำพอ1คอ5หลัก1 2 3 4 5นี่นะคะแถวนี้นะคะลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะแถวที่14นะคะ ก็คือจะมี โซ่3คอทอโซ่3พอ1คอ5ครั้งโซ่3พอ1คอ2ครั้งขั้นด้วยโซ่2พอ1คอ2ครั้ง โซ่3แล้วก็ พอ1คอ5ครั้งนะคะทำแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ เราก็ถักมาจนจะจบแถวแล้วนะคะพอถึงจุดนี้นะคะ เราก็โซ่3 1 2 3ทำพอ1คอลงในช่องนี้นะคะในช่องเดียวกันกับที่เราเริ่มต้นนะคะ ทำซ้ำอีก1ครั้ง พอได้แบบนี้นะคะเราก็จะมาจบแถวที่14ด้วยการโซ่1แล้วก็ ควักธรรมดาลงในโซ่3ที่เราเริ่มนะคะ แบบนี้ จบแถวที่14นะคะ ต่อไปแถวที่15แถวที่15นะคะเริ่มต้นด้วยโซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม แทงลงหลักนี้นะคะทำพอ1คอ ทำอีก1หลัก เป็น3หลักแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่4 1 2 3 4พันหัวเข็มนะคะ คราวนี้เราจะมารวบ พร้อมกันนะคะทั้งหมด5หลักนี้นะคะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ จากนั้นก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็มารวบ5หลักนี้พร้อมกันนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ก็โซ่4 1 2 3 4พันหัวเข็มนะคะ มาแทงลง แทงลงตรงนี้นะคะ หลักนี้นะคะทำพอ1คอ ทำหลักถัดไปด้วยนะคะ จากนั้นก็ทำพอ1คอลงในช่อง1ครั้ง เราจะคั่นด้วยโซ่2 1 2แล้วก็ทำพอ1คออีก1ครั้งนะคะ บนหลักเดียวกัน ทำพอ1คออีก2หลักนี้นะคะ1 2แบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่4ทีนี้เราจะมารวบพร้อมกัน5หลักตรงนี้นะคะ นี่นะคะลายในแถวที่15นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีโซ่7นะคะ โซ่7ขั้นนะคะ ระหว่างลาย แล้วก็รวบพร้อมกัน5หลัก โซ่4พอ1คอ3ครั้ง ขั้นด้วยโซ่2พอ1คอ3ครั้ง โซ่4แล้วก็รวบพร้อมกัน5หลักตรงนี้นะคะ ถักไปจนจบแถวเลยนะคะ เราก็ถักมาใกล้จะจบแถวแล้วนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็ทำโซ่4 1 2 3 4พันหัวเข็ม แทงลงตรงนี้ทำพอ1คอ ทำพอ1คอหลักถัดไป แล้วก็ทำพอ1คอลงตรงกลางนี้นะคะ เราจะจบแถวที่15นะคะ ด้วยการ โซ่2 1 2เชื่อมต่อ เลื่อนห่วงนะคะ ตรงจุดที่เรา เริ่มโซ่3นะคะ แบบนี้นะคะ จบแถวที่15แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดู แถวที่16ถึง20ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ